นี่นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ channel ของเราเหมือนเดิม วันนี้จะมารีวิวคลาสสิกครับ
ครับผม รุ่นนะครับ มีหลายคันครับผม
ของรถของน้องโฟสครับรถของน้องโฟส
นี่ของผมครับ นี่ก็ของเพื่อนครับเดี๋ยวค่อยรีวิวครับ
กระบอกโช้คแต่งอะไรวะเนี่ย
อันนี้ของอะไรครับเนี่ย
พี่อันนี้กระบอกโช้คยัง
เวนสปีดใช่เปล่าวะ
กระบอกโช้คของน่าจะเป็นของโซนิกนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะ
เซเว่นสปีดมั้งครับคันนี้นะครับผม
กระบอก ขอบน้ำเงินครับ
อหย่างกับ
นี่ครับผมขอบน้ำเงินนะครับผม
กลุ่มเรานี่เน้นน้ำเงิน คันนี้มีเลยนะครับ
โหฟ้าจุกแต่งเนี่ย
ออฟหรืออะไรออฟ
<laughs> นี่ฟ้าจุกครับผม คาบูแล้วครับ
เอ็นโปเออคาบูแดกแท้ครับ
คาบูแดดมั้งครับ
แดกน้ำมันเนี่ย
อืมคาบูแดดนะครับ
สตาร์ทหนึ่งเนี่ย
ปากนะครับผม
หมดไปแล้วครับสิบนี้
ปักแต่
แต่ครับ เครื่องเดิมนะฮะลูกลูกอะไรครับเนี่ย
เครื่องดีลูกเชียร์
ลูกเชียร์นะครับผม อืม ท่อนะครับผม ท่อผ่าผมกันร้อนครับ ปากกล้วยด้วยนะครับผม กล้วยนะครับ
เครื่อง วาย เอส เอส
วาย เอ็น เอส นะครับ
โช้คนี่ก็ วาย เอส ของปลอมมั้งครับเนี่ย
แท้ของแท้
<laughs> นะครับผม
แล้วก็ ปีกี่เชือก
นี่นะครับ
เหลือครึ่งตัวนะครับอีกครึ่งตัวมันบินไปไหนไม่รู้
ผีเสื้อครับ
<laughs> โอ้โห
อันนี้อันนี้
เหมือนเดิมครับผมส
สายบุญครับรถสายบุญครับ
ครับ สเตอร์นี่อะไรเนี่ย
สามสอง
สามสิบสองครับหน้า
สิบสี่
หน้าสิบสี่นะครับ อืม ซีนะครับผม
คุณรู้
กะ
เออ
<laughs>
อ่าก็ขอจบรีวิวคุรุสภาเพียงแค่เท่านี้นะครับ